สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับ วันนี้ผมได้สั่งซื้อสติ๊กใบเตยมานะครับ เออจะเป็นสติ๊กขนาดเล็กครับขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัมนะครับผม ผมจะเอามาแพ็คใส่ถุงขายครับขนาดถุงที่ผมจะใช้ก็คือขนาด ห้าคูณแปด ครับ ผมจะทำไปขายห่อละสิบบาทครับถ้าส่งตามร้านชำห่อละแปดบาทนะครับผม เราจะใช้แม็กในการเย็บปากถุงนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ถุงกันเลยครับ วิธีการจัดเรียงใส่ถุงครับผม ว่าผมจะใส่อยู่ที่กี่ชิ้นนะครับผม เพื่อเพื่อนๆทางบ้าน อยากจะลองไปทำขายดูเริ่มจากที่ซื้อกระปิดไม่ต้องใหญ่นะครับซื้อปิดขนาดกลางมาแพ็คลองเอาไปขายดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าหนึ่งกระปิดนี้เราจะสามารถทำได้กี่ถุงนะครับผม ผมจะจัดเรียงเป็นลายตั้งแบบนี้ก่อนนะครับ ลายตั้งแบบนี้ผมจะใส่อยู่ที่แปดชิ้นนะครับผม แบบนี้นะครับแปดชิ้นแล้วก็ข้างบน ข้างบนตรงนี้นะครับผมจะใส่อีกสองชิ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะได้ออกมาดูสวยนะครับเขาจะไม่เลี่ยนไปหากันเวลาเราไปส่งนะครับผมเขาเพราะว่าเขามีตรงนี้ เอองัดเขาไว้อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะแม็กให้ดูก่อนนะครับผม ก็วิธีการจีบถุงเราก็แพ็คแบบนี้นะครับมันจะมีด้านที่ดอกไม้อยู่นะครับนี่ถุงเป็นแบบนี้นะครับ แพ็คลงได้เลยครับ เพื่อ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เคยทำนะครับแพ็คแบบนี้เลยครับแพ็คประมาณเอ่อพับประมาณสองทีนะครับพับลงมาแบบนี้ก่อนแล้วก็ลงมาแบบนี้ก่อนอากาศเขาจะได้ไม่เข้านะครับ แล้วก็ติดได้เลยครับหนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับผมอากาศไม่เข้าครับเก็บไว้ได้นานนะครับ ประมาณสิบกว่าวันนะครับผมนี่ถ้าแพ็คแบบนี้ไปส่งขายจะอยู่ที่สิบถึงสิบสี่วันนะครับค่อยไปเปลี่ยนให้แม่ค้านะครับผมอ่า แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จแล้วก็จะมานับให้ดูว่าจะทำได้กี่ห่อครับ ผมได้ทำการแม็กและบรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ นี้เป็นส่วนขนมที่แตกนะครับ นี่เราก็เก็บไว้กินได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมานับให้ดูนะครับว่าผมทำได้กี่ห่อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบห้าชิ้น เราทำได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชิ้นพอดีครับผม เอ่อ ถ้าเราไปส่งชิ้นละ แปด บาทเราก็ได้ สองร้อย นะครับ ถ้าขายชิ้นละ สิบ บาทเลยก็ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ ผมจะทิ้งพิกัดไว้ตรงนี้นะครับ หรือตะกร้าสีเหลืองอยู่ตรงนี้สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผม ขนมสติ๊กใบเตยขนาดกลางนะครับ จะเป็นปี๊บขนาดกลางนะครับ ขนาดทดลองนะครับ เพื่อนๆลองเอาทดลองทำขายก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อไปกินไปทานที่บ้านก็สามารถกดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ เชฟไก่ดูดนิ้ว